안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ มาพร้อมกับ Energy สดใสเลยนะครับในวันนี้ เพราะว่ามีอะไรที่น่ายินดีมากๆ จู่ๆเนี่ยสี่ทุ่มตรงมาหมดเลยนะครับ ทั้งปายางก็มาประกาศข่าวดีข่าวดี และ BABYMONSTER ก็มาทั้งโปสเตอร์ แล้วก็มาทั้งคลิปวิดีโอเลย มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง วันจันทร์สี่ทุ่มหรอไม่มา วันอาทิตย์สี่ทุ่มหรอไม่มาแต่มาวันพุธตอนสี่ทุ่มนะครับทุกคนสี่ทุ่มบ้านเราก็คือเที่ยงคืนของเกาหลีใต้ อันดับแรกมาพูดถึงกันก่อนกับ Stuck in the Middle ที่แฟนๆรอคอยนะครับ ตอนนี้เบมอนเนี่ยปล่อยมาเรียบร้อยละจ้า ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โปสเตอร์สวยมากๆ มีความเป็นแบบดิสนีย์ดิสใจสุดๆนะครับ BABYMONSTER ยังเป็นโลโก้เดิมที่ตัว O นะครับ มีการแบ่งครึ่งเหมือนเป็นแบบโปเกบอลคำว่า Monster ยังไม่เปลี่ยนตัว T เป็นเลขเจ็ดนะครับ อันนี้อาจจะเป็นโลโก้ใหม่ที่ใช้อันนี้ไปเลยก็ได้ แต่ว่าโปสเตอร์นี้สวยมีความแบบว่าเหนือจินตนาการ ความฝันนะครับ ห้องราตรีไปเลยหนึ่ง มีความดิสนีย์มากๆ โปสเตอร์สวยจนแบบผิดหูผิดตาไปเลย แฟนๆบอกว่า โอ้ นี่แหละโปสเตอร์ที่รอคอย สวยเหมือนตั้งใจทำ สวยเหมือนลงทุนให้กับ BABYMONSTER แล้ว โปสเตอร์นิ่งนะครับที่ว่าสวยมากๆแล้ว คลิปวิดีโอที่ปล่อยออกมาด้วยเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลย มีความแบบว่าดิสนีย์สุดๆ ตั้งแต่ซาวประกอบนะครับไปจนถึงตัวหนังสือที่มีความระยิบระยับเหมือนกับนางฟ้าตัวน้อยๆบิน แล้วก็มีข้อความเป็น Stuck in the Middle ขึ้นมาบนท้องฟ้าตอนกลางคืนที่มีความเป็นกาแล็กซี่ ถ้าหากว่าซาวที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ คลิปสั้นๆนี้เนี่ยเป็นซาวที่มาจากเพลงจริง แสดงว่าครั้งนี้จะเป็นบัลลาดเลยหรือเปล่านะครับ มีความแบบว่าโชว์พลังเสียง vocal สุดๆ ยืนร้องกับขาตั้งไมค์นะครับ หรือว่าจะแบบนั่ง position สวยๆ แล้วก็ร้องเพลงโชว์พลังเสียงไปเลย อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าไม่แน่นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการคัมแบ็ก แต่ว่าเป็นการปล่อยเพลงพิเศษมาก่อนที่จะไปเจอกับคัมแบ็กเต็มๆ ในเดือนเมษายนวันที่หนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่า AHYEON กลับมาแล้วนะครับทุกคน ปายางเนี่ยลงคลิปในช่อง วาย จี Entertainment พูดถึงปายางกับ BABYMONSTER นะครับ เรื่องของ AHYEON ที่ปายางมาอัปเดตเองเลย บอกว่าในตอนนี้ AHYEON พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วที่จะกลับมาร่วมงานกิจกรรมต่างๆกับ BABYMONSTER ปายางบอกว่าโชคดีสุดๆไปเลยที่ในตอนนี้สุขภาพของ AHYEON นั้นกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่ AHYEON เนี่ยพักรักษาตัวไป แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่เลยที่จะทำให้ร่างกายนั้นเนี่ยกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็สุขภาพเนี่ยเต็มร้อยเหมือนเดิม เพื่อกลับมาเจอกับแฟนๆนะครับ ตอนนี้ AHYEON สุขภาพนั้นกลับมาเป็นปกติแล้ว และก็ AHYEON เนี่ยเพิ่งที่จะมาที่ค่ายนะครับ เดินทางมาที่ตึก วาย จี เพื่อที่จะมาพูดคุยกันกับทั้งป่ายางแล้วก็ทีมงานต่างๆสำหรับการกลับเข้ามาร่วมกิจกรรมกับ BABYMONSTER นั่นเองและอัปเดตกันว่าตอนนี้นั้นกำลังอัดเพลงใหม่ในอัลบั้มอยู่นะครับทุกคนซึ่งก็น่าจะเป็นอัลบั้มที่จะปล่อยมาในวันที่หนึ่งเมษายนตาม plan ที่ป่ายางเนี่ยได้วางไว้ก่อนหน้านี้ตามเดิมเลยนะครับจากหกคนกลับมาเป็นเจ็ดคนเหมือนเดิมครบทีมแล้วซึ่งอัลบั้มที่จะปล่อยมาในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับป่ายางบอกว่าตอนนี้กำลังอัดใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อให้มี member เนี่ยในร้องเพลงนะครับครบเจ็ดคนไม่รู้ว่าตอนแรกเนี่ยทำงานกันไปแบบว่าอัดหกคนไปแล้วครบหมดทุกอย่างแล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้AHYEONกลับมาก็เลยต้องจัดการใหม่ทั้งหมดแต่เราเชื่อว่าไม่มีการเลื่อน plan แน่นอนนะครับเพราะว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาหลังจากที่พ้นสี่ทุ่มไปไม่ถึงห้านาทีนะครับติดเทรนด์ Twitter หรือว่า X ขึ้นมาเลยทั้ง BABYMONSTER แล้วก็ทั้ง AHYEON นะครับส่วนหนึ่ง หวีดกับเบมอนคลิปใหม่โปสเตอร์ใหม่ Stuck in the Middle แล้วก็อีกส่วนหนึ่งหวีดกับ AHYEON สลับแล้วก็สลับกันนะครับหวีด AHYEON เสร็จแล้วกลับไปหวีด BABYMONSTER โปสเตอร์แล้วก็คลิปคนที่หวีดโปสเตอร์กับคลิปก็กลับมาหวีด AHYEON ต่อทำงานกันเป็นทีมมากๆเลยนะครับ Stan เบมอนแต่แน่นอนว่าอัลบั้มใหม่ของ BABYMONSTER นะครับจะมีเจ็ดคนครบไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ขึ้นโปรโมทต่างๆรวมไปถึงเพลงในอัลบั้มแต่ว่า Stuck in the Middle เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Stuck in the Middle นั้น AHYEON เนี่ยจะได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าจะได้ร่วมโปรโมทด้วยหรือเปล่าต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าจะมีอะไรที่เคลื่อนไหวมากกว่านี้ไหมแต่เราเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับที่AHYEON นั้นจะกลับมาร่วมตั้งแต่ Stuck in the Middle ก็ต้องรอดูกันเลยว่าจะมีอะไรทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปแค่นี้เนี่ยก็โอเคสบายใจมากๆแล้วเราเชื่อว่าแฟนๆของ BABYMONSTER ทุกคนเนี่ยดีใจกันสุดๆนะครับที่เบมอนนั้นกลับมาพร้อมกันเจ็ดคนแบบนี้รอดูกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง